วันนี้ ผมจะมาเทส เครื่องเรือ 15 แรงนะฮะ จะมาประกบกับเรืออลูมิเนียม 11 ฟุตลำเดิมของผมนะฮะ อันนี้จะเป็น เครื่อง 15 แรงยี่ห้อ seatan นะฮะ2จังหวะหาง 17 นิ้ว ที่ได้มาใหม่นะอันนี้เป็นเครื่องป้ายแดงมือหนึ่ง วันนี้ถือว่าเป็น ลงน้ำครั้งแรกของเครื่องนะฮะไปดูกันฮะว่า ประกบกันแล้วเดี๋ยวจะวิ่งดีขนาดไหนฮะวันนี้มากัน2คนเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเรือกันนะครับ เตรียมเรือลงน้ำแล้วก็ ประกบเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวกำลังเตรียมของลงเรือ เดี๋ยวไปดูกันครับ เตรียมตัวสตาร์ทนะฮะน้ำดีน้ำมันนะฮะ
คันจำอีกนี้ด้วยครับ มาท่านแหนนปันเลย โอ้น้ำมันยังไม่เข้าเครื่องเมื่อกี้
นะครับ ง่ายๆครับ เครื่องแรงน้ำแรก นะฮะ ต้องเดินเบาก่อนนะยังไม่พ้นรันอิน ไปทางนี้ ก็ลื่นมือทีครับ แต่ยังเร่งสุดไม่ได้นะต้องเดินคันเร่งมา 50% ถึง
ตาย
70% เราเดินมาเบากันนะดูข่ายเดี๋ยวชาวบ้านนะดูก่อนเพื่อจะมีข่ายหรือเปล่า
โอ้หน้าลอยหน้าลอย
เบาๆอันนี้เบาๆเบาๆอันนี้ยังปรับทิมอยู่ที่ระดับ2นะยังไม่ได้อยู่ ระดับสุดนะฮะ เดี๋ยวจะลองปรับทิมอีกระดับนึงนะจะเป็นยังไง อันนี้ประมาณ 30% นะของคันเร่ง เดี๋ยวต้องปรับทิมใหม่เดี๋ยวต้องปรับทิมใหม่รู้สึกว่าหน้ามันยกเกิน
หน้าลอยครับ
หน้าไม่ยกแล้ว ก็ยังไม่ได้ปรับทิมเยอะเท่าไหร่ อันนี้ แค่ 30-40% เลยนะ วิ่งแล้ว15 แรง แต่ตอนนี้ช่วงรันอินนะยังบิด สุดไม่ได้ฮะเดี๋ยวจะลองบิดสัก 30% ขึ้นไปถึง 50% นะฮะเดี๋ยวลองดู เริ่มกันเลย นี่เอาสัก 30% ก่อนนะ ตอนนี้ปรับทีมจนระดับ หนึ่งแล้วนะระดับสุดแล้ว หน้าไม่ยกเหมือนเดิมแล้ว นี่ 30% แล้ว ได้20เดี๋ยวสัก 50% ดูนะ โอ้วิ่งเลยวิ่งเลย จวดเลย นี่ 50% นะ วิ่ง30แล้วตอนนี้ เบียด 50% วิ่ง30ครับ เอาเรื่องเลยนะ ถ้าบิดเต็มร้อยได้คง60นะ บินแล้วนะ60ก็คือบินแล้ว แต่รันอินมันได้ 70% รอไว้ 70% พอ 70% นะ เอออย่างเดี๋ยวมานั่งกล้องเลย หัวมันจะปรากฏเดี๋ยวลอยเลยแบบนี้
เขาคือสิว่าไปเรียนจับปอกอยู่ปานนั้นดอกที่ไปตกปลาก็ได้ แต่เรียนจำนี่กันเร็วเลยผมว่านี่30ลงมากับคักเลยนี่ ขนาดน้ำหนัก90นางกดหัวเรือเรือยังลอยเลยเนาะ หน้าลอยครับ
เทสคนเดียวเลยนะ ในวิ่งสัก 30-50% ของคันเร่งนะ อะไร เอาละครับเริ่ม1 2 3ไปได้ โอ้โหเรือปิวเลยอะ ไหนเอาไปขึ้นน้ำนะ ขึ้นน้ำไวมากนะ หางน้ำ นี่น่าจะวิ่งได้สัก30 กว่านะฮะ อันนี้คันเร่งแค่ 30% นะคนนั่งคนเดียวกับเกือบน่าจะวิ่งเกือบ30นะ โอ้คนเดียววิ่งดีจริงฮะ วิ่งเร็วมากฮะ ตอนกำลังเครื่องน่าจะเกินเรือด้วยซ้ำนะ อย่างนี้ลอง option เสริมนะเป็นขาล่มซิ่งนะสั่งมาจาก อุบลนะ เรารับทำอยู่ที่อุบลนะราคา350 บาท มาประกบข้างเรือและกลางร่มนะเดี๋ยวลองดูก่อน ใช้กับร่มชิงหลิวนะครับ นี่เป็นขาล่มชิงหลิวนะ <laughs> เกือบทุกน้ำ นี่ขันน็อตเข้าไปนะฮะ option เสริม เวลาเจอแดดเจอฝน ป้องกันได้ ฮะเนี่ยมันอยู่เนี่ย test ครับ test ล่มชิงหลิวนะของแฮนดิ้ง 2.4 เมตร ล่มจมซะละ โอ้แต่
น้ำท่วม
มันจะเป็นเรือใบเลยตัวนี้
มันสูงโพด
ลงได้อยู่ นี่
ต้องตามพ่อมันบินหันคือมันก็พอแล้ว นี่ก็ยังสูงอยู่
ผมอยู่ใส่ประเทศน่ะ
พี่แล้วทั้งหลังพี่แล้วเอียงลงพี่แล้วเนาะ เอียงไปทางหลังแล้วเนาะ
อ้าวเรือใบครับเรือใบ
ทางซ้าย รับลมเลยนะครับหัวเรือหมุนไปเลยแหละ แล้วเอียงไปเบิ่งพี่
เอาเลย
นี่คือเรือใบ
ใส่ กดเลย
ครับ
งานเอาชัดเสือมาขาลงซิ่ง เรือใบฮะรับรองเต็ม เจอแดดเจอฝนหน้าพอกันได้อยู่
เอ็นไปทางพุ่นนี่รับลมเลย
ลองดู เขาที่จะเป็นยังไงครับ
เอาไว้ เวลาพักกินข้าว เอาไว้เวลาพักกินข้าว
เวลากินข้าว จะล่มจมไหม กลางที พี่ป้าอะไรเขา
เลย
ทางไหนทางพี่ไล่พี่ป่ะ
ถ้าผิด
อยากเทสเครื่อง15แรงกับเรืออลูมิเนียม11ฟุตวันนี้นะบอกว่าวิ่งกระจายเลยนะ นี่ขนาดแค่ช่วงรันอินนะยังเปิดคันเร่งได้ไม่ 100% วันนี้เปิดแค่ 50% วิ่งกระจายเลย คลิปนี้คง พอแค่นี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าจะไปลงเขื่อนไหนนะ คลิปนี้ลาไปก่อน และจบ